สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับจะได้นำเรื่องราวสุขภาพทางทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยมาเล่าสู่กันฟังรวมไปถึงเรื่องของสมุนไพรตอนนี้นะฮะ
สถานการณ์นะครับ
เรื่องของโควิด สิบเก้า อาจจะดูซาซาไปแต่ความสนใจอันหนึ่งของผู้คนกลับไปสนใจโรคที่เกิด ขึ้นมาใหม่นะจริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับเพราะว่ามันก็เกิดมายาวนานแต่ว่ามันเกิดจำนวนของผู้ป่วยจำนวนมากเป็นร้อยรายในกระจายอยู่ในทวีปยุโรปเกือบ สิบห้า ประเทศนะเวลานี้ซึ่งก็ต้องถือว่ามันเกิดการระบาดขึ้นมาแล้วนะครับแต่มันอาจจะยังไม่ใช่การระบาดใหญ่แบบกับ ที่เกิดขึ้นในโรคโควิด สิบเก้า ก็ตามแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องน่าจับตามองนั้นโรคนี้เรากลับเรียกเขาว่าเป็นโรคฝีดาษลิงนะฮะฝีดาษลิงนะศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐทองเจริญท่านก็เรียกโรคฝีดาษวานร <laughs> ชื่อเพราะหน่อยฮะลิงกับวานรเนี่ยนะฝีดาษวานรนะครับก็เรียกชื่อนี้มาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วนะไอ้เจ้าฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรเนี่ยนะครับมันก็เป็นไวรัสในตระกูลของฝีดาษนั่นแหละครับที่เราเรียกว่า pox ไวรัสนะครับนะงั้นฝีดาษเนี่ยเราเรียกโรคฝีดาษในภาษาฝรั่งว่า smallpox นะครับเราเรียกในชื่อภาษาไทยว่าไข้ทรพิษนะฮะเราเรียกภาษาทั่วๆไปว่าฝีดาษตามลักษณะของผื่นหรือร่องรอยโรคที่ผิวหนังจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าไวรัส pox ไวรัสเนี่ยนะครับ P O X V I R U S เนี่ยเจ้า pox ไวรัสเนี่ยมันทำให้เกิดโรคได้ทั้งในคนและในสัตว์นะฮะหลายชนิดด้วยนะครับเกิดในวัวก็ได้ ฝีดาษวัวฝีดาษลิงฝีดาษนกฝีดาษไก่ก็ได้นะแล้วก็ไอการที่มันมีไวรัสที่ทำให้เกิดฝีดาษไอ้ pox ไวรัสในสัตว์เหล่านั้นเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่จะติดมาถึงคนหรือจะเข้ามาสู่คนได้บางทีเข้ามาสู่คนแล้วมันอาจจะทำให้คนป่วยหรือไม่ป่วยก็ได้โรคฝีดาษวัวโรคฝีดาษลิงแล้วก็รวมไปถึงฝีดาษคนซึ่งก็จะคนไปสู่คนติดได้เลยปกติแล้วเนี่ยก็พบว่าถ้ามันเป็นฝีดาษ ที่เกิดในคน นะที่เราเรียกว่า smallpox เนี่ยฮะเกิดในคนนี้ก็จะถือว่ารุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็จะสามารถติดต่อจากคนไปสู่คนได้มากได้ได้ง่ายมากในกรณีที่มันเป็นการข้ามสายพันธุ์เช่นปกติมันทำให้ป่วยในลิงทำให้ป่วยในวัว ทำให้ป่วยในไก่หรือในสัตว์อื่นๆเนี่ยหรือกรณีอาการข้ามสายพันธุ์ของเจ้าไวรัสฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิงเนี่ยนะมาสู่คนเนี่ย ก็จะพบว่าการแพร่กระจายของโรคเนี่ยมันก็จะเกิดได้ยากกว่า นะฮะเกิดได้ยากกว่ากรณีฝีดาษคนไปคนนะฮะซึ่ง การที่จะติดต่อกันได้ก็คือมันต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความรุนแรงของโรคฝีดาษสัตว์เนี่ยที่มาที่คนเนี่ยก็จะน้อยกว่าฝีดาษคนอย่างกรณีมีประเด็นเรื่องของฝีดาษวัวซึ่งก็เคยติดมายังคนได้ก็มีตัวอย่างในสมัยสองร้อยกว่าปีมาแล้วนะเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์นะครับเราคงคุ้นนะครับเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์ที่เขาคิดเรื่องการปลูกฝี ปลูกฝีป้องกันโรคฝีดาษเนี่ยนะครับกก็พบว่าผู้หญิงที่หญิงที่รีดนมวัวเนี่ยแล้วก็ไปติดฝีดาษวัวมาแล้วติดฝีดาษวัวแล้วอาการก็ไม่รุนแรงอะไรแต่เขาพบว่าคนรีดนมวัวที่ติดฝีดาษวัวไปแล้วเนี่ยพอเกิดโรคระบาดของ ฝีดาษคนน่ะนะโรคระบาดของฝีดาษคนปรากฏว่าไอ้ผู้หญิงคนที่ไปรีดนมวัวแล้วติดฝีดาษวัวไปแล้วเนี่ยไม่ติดโรคฝีดาษคนนะอันนี้เขาก็สังเกตว่าเออหรือว่ามันถ้าเอาฝีหนองเนี่ยนะ นะจากวัวเนี่ยมาปลูกถ่ายให้คนมาทำให้คนแล้วมันก็จะสามารถป้องกันการระบาดหรือการติดเชื้อฝีดาษในคนได้อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ทำให้เกิด การปลูกฝีนะครับนะซึ่งก็พบว่า คนที่ติดฝีดาษวัวนั้นอาจจะเป็นแค่ตุ่มหนองเล็กๆตุ่มสองตุ่มนะ แล้วพอหายแล้วก็ ก็จะเหลือเป็นแผลเป็นไว้กลุ่มของพ็อกไวรัสเนี่ยมันจะ เป็นคนละเรื่องกับอีกตัวหนึ่งนะซึ่งอาจจะเฮ้ยมันเป็นแล้วมันก็ขึ้นผื่นทั้งตัวเหมือนกันโอ้โหดูน่ากลัวเหมือนกันแล้วก็เป็นตุ่มใสแล้วก็สุกเป็นหนองแล้วก็ตกสะเก็ดแล้วก็ลอกแล้วก็ติดแพร่กระจายกันได้เหมือนกันก็คือโรคสุกใส หรือแต่ก่อนเราก็เรียกอีสุกอีใสเนี่ยนะสุกใสเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียก chicken pox เป็นคนละเรื่องกับ smallpox ไม่ใช่ pox ไวรัสเป็นคนละตัวเป็นคนละกลุ่มกันแล้วไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะ pox ไวรัสในกลุ่มของ ลิงของวัวของคนเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนพันธุกรรมที่คล้ายกันมากนะครับนะซึ่งก็เลยทำให้ เอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์เนี่ยได้สามารถทำวิธีการปลูกฝีป้องกัน ฝีดาษวัวเนี่ยมาป้องกันคนได้ก็ เชื่อว่ามันก็อาจจะช่วยป้องกันข้ามไปยังฝีดาษลิงหรือ ฝีดาษวานรด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เรา เรียนเรื่องฝีดาษหรือไข้ทรพิษเนี่ยดูเป็นเหมือนเรื่องประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ เราเคยดูในหนังในละครว่าโอ้ถ้าเป็นไข้ทรพิษเนี่ยมันจะเป็นน้ำเหลืองเฟ้อมันต้องเอาเอาใบตองมาลองนอนไม่งั้นมันจะนอนไม่ได้เพราะมันจะติดเจ็บอะไรเงี้ยนะนะแต่ว่า จริงๆแล้วเดิมเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าคนไทยเราที่เกิด ก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้รับ การ ปลูกฝีหรือการฉีดวัคซีนป้องกันฝีดาษก็มักจะมีแผลเป็นของการปลูกฝีอยู่ซึ่งเป็นแผลเป็นที่เป็นราบๆนะครับจะไม่เหมือนกับ แผลเป็นที่เกิดจากการฉีดวัคซีน วัณโรคหรือ บี ซี จี ซึ่งมันจะเป็นนูนลักษณะนูน มากกว่านะครับแต่นี้ก็ ตั้งแต่ มีการปลูกฝีพูดง่ายๆมีการปลูกฝี ทำให้ไข้ทรพิษก็ลดลงลดลงนะครับองค์การอนามัยโลกก็พยายามที่จะ กวาดล้างนะครับไข้ทรพิษแล้วก็ทำสำเร็จ นะ องค์การอนามัยโลกก็ประกาศว่านี่ฝีดาษคนเนี่ยหมดไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทั่วโลกก็จะไม่มีการปลูกฝีนะเพื่อป้องกันไข้ ทรพิษอีกเลยเชื้อโรคก็จะมีเฉพาะเก็บไว้ที่ ที่ ห้องทดลองเพื่อเผื่อว่าวันหนึ่งจะมีการระบาดจะได้เอาเชื้อพวกนี้เอามาทำ วัคซีนหรือมาทำเป็นตัวป้องกันได้นะฮะ แล้วก็ใน ประเทศไทยเราเนี่ยก็เราสามารถที่จะยุติหรือกวาดล้าง โรคฝีดาษได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะซึ่งก็ถือว่าก่อน ที่องค์การอนามัยโลกจะประกาศ การกวาดล้างว่าฝีดาษได้สูญหมดไปจากโลกนี้ไปแล้วในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม อยากจะ พูดต่ออีกนิดหนึ่งว่าไอ้เจ้าฝีดาษลิงเนี่ยนะก็ต้องถือว่า เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน คลิปก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องไข้มาลาเรียลิงฮะลิงเหมือนกันเนี่ยนะก็จะได้พูดถึงว่าแนวคิดทางด้านสุขภาพในปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะพูดกันถึงเรื่อง One Health Concept ก็คือ แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว จะมีเรื่องสุขภาพคนสุขภาพสัตว์แล้วก็ อนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งก็เป็น Human Health Animal Health แล้วก็ Environmental Health นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องคิดร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวนะอันนี้เขาเรียกว่าแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health Concept นะครับเพราะว่าโรคอุบัติใหม่หรือโรคอุบัติซ้ำมันก็จะมักจะเป็นโรคที่มาจากสัตว์สู่คนจะเป็นส่วนใหญ่ที่เรียกว่า zoonosis นะครับ เจ้าฝีดาษลิงอย่างที่บอกว่ามันเป็นตระกูล pox ไวรัสชนิดหนึ่งนะครับมันเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า orthopox ไวรัสนะครับซึ่งธรรมชาติของเชื้อไวรัสชนิดนี้จะไปอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นแหล่งรังโรคนะฮะอยู่ในสัตว์ตระกูลฟันแทะ นะฮะสัตว์ตระกูลฟันแทะ แล้วก็ติดต่อไปยังสัตว์อื่นๆในพวกตระกูลลิง ลิงไม่มีหางหรือเอฟนะลิงไม่มีหางพวกชิมแปนซีอะไรพวกนี้นะจึงต้องต้องบอกว่าไอ้ลิงไม่มีหางหรือพวกเอฟหรือพวกชิมแปนซีเนี่ยมันมีพันธุกรรมเนี่ยเหมือนคนประมาณสัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเพราะว่าถ้าสืบย้อนไปเรื่องราวนี้ก็ ก็มีการประเมินทางวิวัฒนาการบอกว่า คล้ายๆว่าลิงชิมแปนซีหนึ่งตัวแม่ลิงชิมแปนซีพอมีลูกปุ๊บลูกตัวหนึ่งกลายเป็น ลิงตัวหนึ่งกลายเป็นคนทำนองเนี่ย <laughs> คิดทางวัฒนาการแบบพูดแบบสั้นๆนะครับนะอันนี้อาจจะเป็นเพราะเหตุที่ว่ามันมัน เข้าไปติดต่อยังสัตว์ ในตระกูลลิงที่ไม่มีหางซึ่งมีลักษณะที่มันใกล้เคียงกับคนมันก็เลยสามารถที่จะ ติดเชื้อในคนได้เช่นเดียวกันจะจากสัตว์ฟันแทะนะครับไปยังลิงไม่มีหางพวกชิมแปนซีอะไรต่างๆพวกนี้ไปกระต่ายหรือแม้แต่สัตว์ฟันแทะอื่นๆด้วยกันพวกกระรอกลิงกระรอกหมาอะไรต่างๆพวกนี้นะก็สามารถที่จะติดได้นะครับพอบอกพูดถึงสัตว์ฟันแทะเนี่ยอันจริงอยากจะเน้นย้ำนิดนึงเพราะว่า คนบ้านเราก็เดี๋ยวนี้ก็นิยมเลี้ยงสัตว์แปลกๆสัตว์ตระกูลสัตว์พวกตระกูลหนูต่างๆเนี่ยพวกสัตว์ฟันแทะพวกนี้สัตว์ฟันแทะเนี่ยเขาบอกว่าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตระกูลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลยนะสปีชีส์พวกนี้นะครับมันมีเยอะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดเลยนะฮะ สัตว์ฟันแทะพวกนี้ก็จะพวก ที่เรียกว่าสัตว์ฟันแทะเนี่ยนะครับก็เป็นพวกหนู กระรอก prairie dog นะ prairie dog ก็คือกระรอกหมานะครับ เม่น chipmunk beaver หนูตะเภา แฮมสเตอร์หนูแฮมสเตอร์นะครับ gerbil แคปิบาร่านะครับในขณะที่ก็พบว่าพวกกระต่ายกระแตไพกาตุนนะพวกนี้ก็ไม่นับเป็นสัตว์ฟันแทะนะฮะไม่นับเป็นสัตว์ฟันแทะ แต่ว่าก็มีพบว่าเมื่อสัตว์ฟันแทะนี่เป็นแหล่งรังโรคเสร็จแล้วแหล่งรังโรคเหล่านี้พอมันมีเชื้อมันสามารถที่จะกระจายเชื้อไปยังลิงไม่มีหางหรือไปยังพวกกระต่ายหรือไปยังพวกสัตว์ฟันแทะด้วยกันได้ ครับนั่นก็เป็นแหล่งรังโรคนะครับที่จะอยู่ในสัตว์ฟันแทะซึ่งคนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเอามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็การติดต่อก็คือจากสัตว์สู่คนนะครับโดยเฉพาะการสัมผัสทางผิวหนังจากเยื่อเมือกนะจากทางจมูกทางปากทางตาต่างๆนะครับจากสัตว์ที่ป่วยเป็นโรคนะครับจากของเหลวหรือสารคัดหลั่งจากเลือดจากผิวหนังหรือการเอาสัตว์ที่ตายแล้วเหล่านั้นซากสัตว์ที่มีเชื้อโรคหรือที่ป่วยเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารการถูกสัตว์ที่ป่วยข่วนกัดหรือสัมผัสหรืออาจจะไป มีเครื่องใช้ ที่ปนเปื้อนพวกสัตว์ที่ป่วยเหล่านั้นแล้วเรามาสัมผัส ก็ได้นี่ก็เป็นจากการติดต่อจากสัตว์ ที่ป่วยเป็นโรคส่วนการติดต่อจากมนุษย์ไปสู่มนุษย์เนี่ยอาจจะเกิดจากละอองฝอยแอโรซอลของการหายใจนะครับละอองฝอยการหายใจการสัมผัสสิ่งคัดหลั่งของผู้ป่วยการสัมผัสเลือดการสัมผัสแผลหรือรอยโรคหรือตุ่มหนองนะครับที่ผิวหนังการไปสัมผัสกับข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าอะไรต่างๆที่มันปนเปื้อนสารคัดหลั่งของผู้ป่วยหลังจากที่มีการรับเชื้อแล้วเนี่ยมันก็จะมีการฟักตัวอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ นะฮะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แต่อาจจะมีบางรายจริงๆยาวไปถึงสามสัปดาห์ ก็ได้ทีนี้ถามว่าแล้วเออไอ้เจ้าฝีดาษลิงอาการมันเป็นยังไง เรื่องอาการของโรคฝีดาษลิงแล้วก็ในส่วนของ การดูแลรักษาและเรื่องวัคซีนเนี่ยก็จะได้มาเล่าให้ฟังในคลิป ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ